สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ผมก็มีไม้โกสนมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำกันในกระถาง 11 นิ้วครับผมจะมีสายพันธุ์อะไรกันบ้างครับ ก็ฝากลูกค้าท่านคอยติดตามไปด้วยกันเลยนะครับ กระถาง 11 นิ้วก็จะอยู่ในราคาเพียง 550 บาทนะครับจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0652033082 ไลน์เบอร์โทรศัพท์ 0652033082 ครับ ก็เริ่มจากกระถางแรกกันเลยนะครับ กระถางแรกของเราในวันนี้นะครับ ต้นนี้มีชื่อว่ากวางเงินนะครับผมกวางเงินในกระถาง 11 นิ้วได้ไปหลากหลายช่อหลากหลายต้นด้วยกันเลยครับผมต้นนี้กวางเงินในกระถาง 11 นิ้วราคาเพียง 550 บาทจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับลูกค้าท่านไหนกำลังตามหากวางเงินใบยาวแบบนี้ครับผมก็แนะนำต้นนี้ไปได้เลย 550 บาทจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าแสงโสมนะครับผมแสงโสมต้นนี้นะครับเป็นทรงพุ่มที่สวยมากๆเลยครับผมในราคาเพียง 550 บาทครับจัดส่งฟรีลูกค้าท่านไหนสนใจแสงโสมนะครับในฟอร์มสวยๆแบบนี้ ไปตั้งหน้าบ้านหน้าเรือนกันได้เลยครับผมต้นนี้ 550 บาทจัดส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับผมต้นนี้แสงโสมนะครับ ต้นต่อไปเลยครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีเมืองคอนครับผมลูกค้าท่านไหนกำลังตามหาเศรษฐีเมืองคอนในกระถาง 11 นิ้วครับผมวันนี้ผมก็นำมาฝาก 1 กระถางครับราคาอยู่ที่ 550 บาท เช่นเดียวกันครับผมทรงพุ่มใหญ่มากๆครับผมน้องก็จะใบใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ลักษณะก็เป็นทรงพุ่มครับผมไปตั้งหน้าร้านหน้าบ้านหน้าเรือนได้เลยครับผมต้นนี้เศรษฐีเมืองคอน550 บาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับผมป้อมปราบศัตรูพ่ายต้นนี้ก็ในกระถาง 11 นิ้วสวยๆแบบนี้เลยครับผมสีแจ่มมากครับผมในราคาอยู่ที่ 550 บาทครับผมป้อมปราบศัตรูพ่ายต้นนี้ 550 บาทจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมต้นนี้ฟอร์มสวยแล้วก็สีสวยมากๆเลยครับผมต้นนี้ป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ ต้นต่อไปแล้วครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่ารุ่งอรุณนะครับผมรุ่งอรุณต้นนี้ในกระถาง 11 นิ้วครับผมลูกค้าท่านไหนต้องการรุ่งอรุณในไซส์กระถาง 11 นิ้ว สีสวยๆแบบนี้เลยครับผมก็นำมาฝาก 1 กระถางต้นนี้สีกำลังสวยเลยครับผมเนี่ยครับเมื่อกระทบกับแสงแดดครับสีน้องก็จะสวยมากๆเลยครับผมต้นนี้ครับรุ่งอรุณในราคาเพียง 550 บาทจะส่งฟรีทุกกระถางครับผมต้นนี้รุ่งอรุณครับผมสวยมากๆเลยทีเดียวครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0652033082 ไลน์เบอร์โทรศัพท์ 0652033082 ครับผมต้นนี้รุ่งอรุณนะครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้ต้นใหญ่มากๆแล้วก็ฟอร์มใหญ่ด้วยครับผมต้นนี้มีชื่อว่ายอดขุนพลนะครับผมยอดขุนพลต้นนี้ในราคาอยู่ที่550 บาทครับจะได้สองต้นใหญ่ๆด้วยกันเลยครับผมก็เป็นลักษณะทรงพุ่มแบบนี้ครับในกระถาง 11 นิ้วนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจอยากนำไปประดับนะครับก็แนะนำต้นนี้ยอดขุนพลนะฮะยอดเยอะช่อเยอะแล้วก็สีสวยมากๆเลยครับผมต้นนี้ยอดขุนพล550 บาทเท่านั้นครับผม ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่า สีบุษรินนะครับผมสีบุษรินต้นนี้นะครับก็เป็นไม้ใบกลมสีเหลืองสวยมากๆเลยครับผมต้นนี้ในฟอร์มก็ขนาดใหญ่มากๆครับผมในราคาเพียง550 บาทนะครับจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมต้นนี้สีบุษรินนะครับสีเหลืองสวยๆแบบนี้เลยครับผม ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าเพชรอำนาจนะครับผมเพชรอำนาจต้นนี้ในกระถาง 11 นิ้วต้นใหญ่ฟอร์มใหญ่แล้วก็สีสวยมากๆครับผมเพชรอำนาจก็เป็นไม้สายพันธุ์หนึ่งที่ สีสันโดดเด่นและสวยงามมากๆครับผมต้นนี้เพชรอำนาจราคาอยู่ที่550 บาทจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางลูกค้าที่เห็นวิดีโอนี้นะครับสนใจต้นไหนก็รีบจับจองกันได้เลยครับผมต้นนี้เพชรอำนาจ550 บาทจัดส่งฟรีครับผม